ทักทายพี่น้องครับผม พ้อกับ YouTube บ่าวหลางสายซิ่งคือเก่าครับพี่น้อง ห่างหายไปนานเลยบ่ได้เฮ็ดคลิป <laughs> เนื่องจาก ภารกิจ ในด้าน การขุดดินนี้ เร่งหลายครับช่วงนี้เร่งจนบ่มีเวลาได้ ถ่าย YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเลย มาอยู่ที่ บ้านบ่าวหลางเองแล้วมื้อนี้ งานทอยน่าจะประมาณ 100 รถได้ใช่มั้ง ขุดจากนั้นมาถมตรงนี้ อยู่กับ คุโบสุ PC 200ครับโดยอาจารย์ป๋องคือเขาครับ อาจารย์ป๋องก็สิว่าหน่วยแหละตอนนี้เพราะว่า ลือแต่ไม่ก็หมดเวลาหลายเติบแล้ว <laughs> คือที่จมให้บ่ล้างแล้วเบิ่งแล้ว ยังเหลือต้นตาลต้นตาลยังบ่ทันเอาลงครับ เป็นงานทอยนะครับวันนี้เอาลงฉุกเฉินครับเพราะว่า จะทำการ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไมโครน้ำก็เตรียมลุยงานใหญ่ วันนี้แล่น3คันครับพี่น้อง รถบ่ล้างรถ สุพจน์ดัมซิ่งกับ ประเดิม กำลังได้4เที่ยวครับพี่น้องมางแต่พูนก็หมดเวลาแล้ว ชั่วโมงหนึ่งแล้วมั้ง <laughs> ช่วงนี้งานหลายครับพี่น้องบ่ค่อยได้ อัพคลิป ก็ขอโทษ FC เพิ่นอยาก เพิ่นถามว่าปานใดบ่หลังสิเฮ็ดคลิป <laughs> ยากหลายครับช่วงนี้ งานเร่งหลายก็เลิกประมาณทุ่มหนึ่ง ทุ่มสองทุ่มครับ เฮ็ดตั้งแต่6 โมงเช้า ฮอดทุ่มหนึ่งก็ถือว่า เมื่อยครับเมื่อย ร่างกายเพลียเลยแหละครับช่วงนี้ ก็สำหรับ น้องใบตอง ก็ครับโดย น้องไซลาบ่าวหลางเองครับ ครับแต่ได้พักเมื่อยครับช่วงนี้ อาจารย์ป๋องทำอะไรอยู่เนาะยังไม่ได้ดินพอห้าเที่ยวอยู่เด้อนี่ ถอยทีละถอยทีละ ประเดิม ถอยทีละ <laughs> ท่านใดเพราะ พูละสองเที่ยวสมั้ง พ่นมิตรต่อครับ งาใหม่ครับพี่น้องเป็นพ่นดินทราย มีแต่ใหม่ครับ PC 200-5ของเสียยนต์นะครับเพิ่นว่ามันซ่าซุมือนี้เพิ่นสั่งไอ้ ปั๊ม K3V มาใส่ เดี๋ยวบาลางจิต ถ่ายตอนเพิ่นเปลี่ยนปั๊ม K3V ให้เบิ่งว่ามันไวขึ้นบ่ แต่เมื่อเช้าบาลางขึ้นครับเบิ่งอ่ะ ขุดดินแข็งบ่ให้บ่เข้าเลยแหละครับ ก็คือปั๊มน่าจะ บ่มีแห้งแหละครับตอนนี้ เครื่องอ่ะสู้อยู่ครับเพราะว่าเครื่องฟิตใหม่ แต่ว่าปั๊มบ่ได้ครับปั๊ม บ่มีแห้งยกกระซ่ายกแขนกระซ่า อาร์มเขากระซ่า น่าจะ มื้ออื่นนี่แหละครับเพราะว่าเอาไปเปลี่ยนปั๊ม เปลี่ยนเป็น K3V เบิ่ง บ่รู้ว่าจะแมทหรือเปล่านะ เพราะว่าบ่าวหลางก็บ่เคยเห็นครับ แต่มาร์คทีเพิ่นใส่เครื่อง BG ครับ K3V อะ แมทอยู่ครับ ไว ขนาดบ่มีไฟฟ้าก็ถือว่าไวอยู่ครับ อันนี้ลองเบิ่งเครื่องเดิม เครื่องเดิม 6D95 ขับ K3V ดูจะเป็นยังไง ถ้าติดตามเดี๋ยวบ่าวหลางจะถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งตอนเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว โอ้ ดินฝุ่น เป็นดินทรายนะครับ ดินโพนเนี่ย ทรายแบบใดว่าทรายฝุ่นอะ ปล่อยตัวออกมานี่จะเป็นประเดิมนะครับ ฉายาเขาเรียกประเดิม หรือประเดิม ไปเนิบๆ สไตล์เพิ่นละครับ เอ๊ะ ใกล้ๆ กันเลยพี่น้อง <laughs> งานถอย โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม ผู้ติดตามเก่า ผู้ติดตามใหม่ ฝากช่องบ่าวหลางสายซิ่งไว้ในเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจะ ต่อไปก็จะขยันเฮ็ดคลิปให้ได้เบิ่งกันเรื่อยๆ ครับ ภาพอาจจะกระตุกแน่ครับ มือใหม่หัดถ่าย ก็ขอโทษขออภัยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ